สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การสำรวจเนื้อหาที่เราได้รับมานะครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกแนวคิดเอ่อที่น่าสนใจมากๆ เรื่องล้อแห่งสติปัฏฐานครับ ซึ่งปรากฏในข้อความที่เราได้มานี่แหละครับ หัวใจหลักๆ เลยก็คือความเชื่อมโยงระหว่าง สติ สัมปชัญญะ แล้วก็ลมหายใจ เป้าหมายเราวันนี้ก็คือจะมาทำความเข้าใจกันครับว่า องค์ประกอบเหล่านี้มันทำงานร่วมกันยังไงในการภาวนา
ค่ะ เพื่อให้เกิดผลอย่างที่ในแหล่งข้อมูลเขาได้ชี้แนะไว้นะคะ
ครับผม เอาล่ะมาค่อยๆ คลี่คลายเรื่องนี้กันนะครับ จุดเริ่มต้นที่ผมว่าทรงพลังมากๆ ในเนื้อหาชุดนี้ คือการใช้อุปมาอุปไมยหรือภาพเปรียบเทียบที่ชัดเจนมาก ก็คือการเปรียบการเจริญสติปัฏฐานว่าเหมือนกับล้อเนี่ยแหละครับ ล้อธรรมดาธรรมดาที่กำลังหมุนไปข้างหน้า
อ๋อ เป็นภาพที่เห็นชัดเลยนะคะ
ใช่ครับ แต่มีความหมายลึกซึ้งซ่อนอยู่ ตามที่แหล่งข้อมูลอธิบายไว้นะครับ ล้อนี้มีองค์ประกอบสำคัญสองส่วน ขาดกันไม่ได้เลย ส่วนแรกคือสติครับ ในที่นี้ถูกเปรียบให้เป็นเหมือนดุมล้อหรือหับที่เป็นแกนกลางนั่นเอง
ค่ะ ดุมล้อที่เป็นศูนย์กลางของล้อทั้งหมด
ครับ เป็นศูนย์รวมพลังงาน ดุมที่ดีก็ต้องมั่นคง แข็งแรง ถ้าไม่มีดุมหรือดุมมันคลอนแคลน ล้อก็จะหมุนได้ได้เรื่องเลย อาจจะแกว่งหรือพังไปเลย
เหมือนกับการภาวนาเลยนะคะ ถ้าขาดสติเป็นแกนกลาง ก็เหมือนไม่มีจุดยึด จิตใจก็จะวอกแวกฟุ้งซ่านง่าย
ถูกต้องครับ แล้วส่วนที่สองที่ทำงานคู่กันก็คือ สัมปชัญญะ หรือความรู้ตัวทั่วพร้อมนี่แหละครับ ในอุปมานี้ก็เปรียบเหมือนกงล้อ หรือซี่ล้อ ที่เชื่อมจากดุมตรงกลางออกไปที่ขอบนอก
อ๋อ ค่ะค่ะ ตัวกงล้อกับซี่ล้อเนี่ยที่ทำให้ล้อคงรูปอยู่ได้ แล้วก็หมุนไปได้อย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ
ใช่ครับ ถ้าไม่มีกงล้อ หรือกงล้อบิดเบี้ยว ซี่ล้อหัก ล้อก็หมุนไปได้ไม่ดี อาจจะกระดิ่งเร่งติดติดขัดขัด
สิ่งที่น่าสนใจตรงเนี้ยคือ อุปมาเรื่องล้อเนี่ยไม่ใช่แค่ภาพสวยๆนะคะ แต่มันชี้ให้เห็นเลยว่า สติกับสัมปชัญญะต้องทำงานด้วยกัน แยกกันไม่ได้เลย ในแหล่งข้อมูลที่เราดูเนี่ยเขาเน้นมากๆว่าทำไมสองอย่างนี้มันจำเป็นจริง ๆ สติที่เป็นดุมล้อถึงจะมั่นคง แต่ถ้าอยู่เฉยๆ มันก็ไปไหนไม่ได้ คือมันต้องมีกงล้อ มีซี่ล้อก็คือสัมปชัญญะ มาช่วยทำให้เกิดการหมุนที่มันเต็มวงสมบูรณ์จริง
อ๋อ ครับครับ เข้าใจเลยครับ
ๆ แล้วนี่ทางกลับกัน สัมปชัญญะที่รู้ตัวทั่วพร้อม แต่ถ้าไม่มีสติเป็นแกนกลาง มันก็อาจจะกลายเป็นรู้แบบสเปะสปะไม่มีจุดรวม
เหมือนล้อไม่มีดุมก็ไม่รู้จะหมุนรอบอะไร
ใช่ค่ะ แหล่งข้อมูลใช้คำว่า ถ้าขาดสัมปชัญญะไป ล้อก็หมุนได้ไม่เต็มวง ไม่สมบูรณ์ อาจจะรู้แค่บางส่วนรู้แบบผิวเผินไม่รอบด้าน เพราะฉะนั้นการทำงานร่วมกันที่สมดุลของทั้งดุมและกงล้อนี่แหละค่ะ คือหัวใจที่ทำให้การภาวนามันราบรื่น มั่นคงไม่เอียง ไม่สะดุด เหมือนล้อที่กลิ้งไปตรงๆได้ต่อเนื่อง
เข้าใจเลยครับ พอขยายความแบบนี้ยิ่งเห็นภาพชัดเจนขึ้นมากเลย ว่าไม่ใช่แค่มีสติหรือแค่รู้ตัว แต่ต้องมีทั้งสองอย่างประสานกันพอดีพอดี เหมือนดุมกับกงล้อที่สร้างล้อที่สมบูรณ์ขึ้นมา ทีนี้จากภาพอุปมาที่เป็นนามธรรมนะครับ เราลองมาดูจุดยึดที่เป็นรูปธรรมมากขึ้น ที่แหล่งข้อมูลก็ให้ความสำคัญเป็นพิเศษ นั่นก็คือลมหายใจกับปอดครับ แหล่งข้อมูลระบุชัดเลยว่า ปอดเนี่ยทำหน้าที่เหมือนเป็นแกนกลางของกายในบริบทของการภาวนา
อืม ก็น่าจะเพราะเป็นอวัยวะสำคัญที่ทำงานตลอดเวลาเลยนะคะ เป็นศูนย์กลางของการหายใจ ซึ่งก็คือชีวิต
ครับผม และแน่นอนว่าลมหายใจเข้าออกนี่เองที่ถูกชี้ว่าเป็นเครื่องมือที่เอ่อประณีตและทรงพลังที่สุดในการฝึกสติและสัมปชัญญะ
ทำไมต้องเป็นลมหายใจคะ พอจะอนุมานได้ไหม
แหล่งข้อมูลไม่ได้ลงรายละเอียดตรงนั้นมากนักนะครับ แต่เราอาจจะพอคิดได้ว่า เพราะลมหายใจมันอยู่กับเราตลอด เป็นธรรมชาติ ละเอียด แล้วก็เชื่อมกับปัจจุบันขณะเสมอ การสังเกตลมหายใจก็เลยเป็นการดึงสติกลับมาสู่กาย สู่ปัจจุบันได้ดี แต่ตรงนี้แหละครับที่น่าสนใจจริงๆ
มีอะไรพิเศษเหรอคะ
คือแหล่งข้อมูลได้พูดแค่ว่าให้รู้ลมหายใจแบบทั่วๆไปนะครับ แต่ให้เทคนิคการกำหนดรู้ที่ละเอียดอ่อนมากๆ ซึ่งอาจเป็นเคล็ดลับสำคัญเลย เทคนิคแรกคือสติกำหนดลมก่อนเข้าครับ
ตอนเข้า หมายถึงยังไงคะ ปกติเรารู้ตอนลมผ่านจมูกแล้วใช่ไหมหรอ
ใช่ครับ ปกติอาจจะเป็นอย่างนั้น แต่เทคนิคนี้บอกให้เราพยายามจับความรู้สึกให้ไวกว่านั้นอีก คือรู้ตัวตั้งแต่ขณะที่ลมกำลังจะเคลื่อนเข้า อาจจะเป็นความรู้สึกเตรียมพร้อมของร่างกาย หรือกล้ามเนื้อเริ่มขยับนิดๆ หรือความรู้สึกว่าช่องทางมันกำลังจะเปิดรับลมเข้ามา
อ๋อ ละเอียดมากเลยนะคะ
ครับ แหล่งข้อมูลเปรียบเทียบไว้น่าสนใจว่า เหมือนเห็นชีวิตเริ่มต้นใหม่ทุกลมหายใจเข้า คือเห็นตั้งแต่จุดเริ่มจริง ๆ ของปรากฏการณ์นั้นเลย
แล้วลมหายใจออกล่ะคะ
ก็มีเหมือนกันครับ เทคนิคที่ สอง คือ สติกำหนดลมก่อนออก หลักการเดียวกันเลย ไม่ใช่รอจนลมออกไปหมดแล้วค่อยรู้ แต่ให้พยายามจับความรู้สึกณขณะที่ลมกำลังจะคลายตัว หรือกำลังจะเคลื่อนออกจากร่างกาย อาจจะเป็นความรู้สึกผ่อนคลาย หรือแรงดันเปลี่ยน หรือความรู้สึกปล่อยที่เกิดก่อนลมจะออกจริง
เหมือนการวางการปล่อยวางในทุกลมหายใจออก
ประมาณนั้นเลยครับ เป็นการจับสภาวะณจุดเปลี่ยนผ่านก่อนที่กระบวนการหายใจออกจะจบลง
ถ้าเราเชื่อมโยงเรื่องนี้กับภาพรวมที่ใหญ่ขึ้นนะคะ ความสำคัญของการกำหนดรู้ด้วยจังหวะเวลาที่แม่นยำขนาดนี้เนี่ย ก่อนเข้าก่อนออก มันน่าทึ่งมากนะ นี่คือจุดที่ยกระดับการรู้ลมหายใจธรรมดา ให้กลายเป็นการปฏิบัติสติปัฏฐานอย่างแท้จริง ตามแนวทางที่เขาเสนอมาเลยค่ะ
ครับครับ
เพราะมันไม่ใช่แค่เฝ้าดูสิ่งที่เกิดขึ้นแล้ว แต่เป็นการฝึกสติให้ไวให้คมพอ ที่จะจับจุดเริ่มต้น แล้วก็จุดเปลี่ยนของปรากฏการณ์ทางกายที่ละเอียดมากๆ อย่างลมหายใจได้
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ
การกำหนดรู้ที่ต้นทางแบบนี้ล่ะค่ะ คือการทำงานของสติที่เหมือนดุมล้อจริง ๆ คือปักหลักอยู่ตรงกลางแล้วจับการเคลื่อนไหวได้ตั้งแต่วินาทีแรกที่มันเริ่ม ไม่ใช่รอให้มันเคลื่อนไปแล้วค่อยตามรู้ ซึ่งแบบนั้นอาจจะทำให้หลุดลอยไปกับความคิดอื่นได้ง่ายกว่า
แสดงว่าการฝึกจับความรู้สึกก่อนเข้าก่อนออกนี่คือการทำให้สติตั้งมั่นอยู่ที่ฐานคือลมหายใจได้มั่นคงต่อเนื่องจริง ๆ สินะครับ
ฝึกที่สำคัญ เป็นการลับคมสติให้รู้ทันสภาวะที่ละเอียดอ่อนมาก ๆ
ชัดเจนมากครับ ฟังดูเหมือนปรับความไวของเครื่องรับสัญญาณ ให้จับคลื่นที่แผ่วเบาที่สุดได้เลย แสดงว่าขณะที่เราหายใจอยู่เนี่ย มันไม่ใช่แค่รู้ลมเฉยๆ แต่มีการทำงานร่วมกันที่ละเอียดมาก ระหว่างสติกับสัมปชัญญะ ถ้าจะลองแยกบทบาทตามอุปมาเรื่องล้อนะครับ สติดุมล้อก็จะทำหน้าที่หลักในการจดจ่อ จับอยู่ที่จุดสำคัญ คือต้นทางของลมหายใจ ทั้งก่อนเข้าก่อนออก เป็นการโฟกัสที่แม่นยำณจุดเปลี่ยน
ค่ะ จดจ่ออยู่ตรงนั้น
ในขณะเดียวกันสัมปชัญญะกงล้อซี่ล้อก็ทำงานไปด้วย คือแผ่ขยายความรู้ตัวให้ครอบคลุมสภาวะทั้งหมดในปัจจุบันขณะนั้น
อ๋อ คือไม่ได้รู้แค่ลมอย่างเดียว
ใช่ครับ รู้ด้วยว่ากายกำลังนั่งท่าไหน รู้สึกตึงผ่อนคลายตรงไหน มีเสียงอะไร แต่ไม่ไหลตามไป มีความคิดอารมณ์อะไรผุดขึ้นมา ก็รู้แต่ไม่ปรุงแต่งต่อ หรือรู้สภาวะรวมๆของจิตว่าสงบหรือฟุ้งซ่าน มันคือความรู้ตัวที่ครบถ้วน รอบด้าน เหมือนกงล้อที่ทำให้ล้อสมบูรณ์ ไม่ใช่แค่จุดศูนย์กลางอย่างเดียว
ถูกต้องเลยค่ะ และนี่คือหัวใจสำคัญที่แหล่งข้อมูลต้องการจะสื่อ ผลลัพธ์ของการที่ดุมล้อ คือสติที่จับต้นทางลมได้มั่นคง และกงล้อคือสัมปชัญญะที่รู้ตัวทั่วพร้อมในปัจจุบันทำงานประสานกันอย่างสมบูรณ์แบบนี้เอง ที่ทำให้ล้ออย่างสติปัฏฐานหมุนครบวงจร ไม่สะดุดไม่คดเคี้ยว
คำว่าไม่สะดุดไม่คดเคี้ยวนี่น่าสนใจนะครับ
ค่ะ ไม่สะดุดก็น่าจะหมายถึงการปฏิบัติที่ต่อเนื่องไม่ขาดตอนไม่วอกแวกง่ายๆ ส่วนไม่คดเคี้ยวก็อาจจะหมายถึงการปฏิบัติที่ตรงทาง ไม่ออกนอกลู่นอกทาง ไม่หลงไปในสภาวะที่ไม่ถูกต้อง หรือไม่เผลอปรุงแต่งฟุ้งซ่านไป
อ๋อ ครับครับ
การผสมผสานที่ลงตัวของสติที่จดจ่อแม่นยำกับสัมปชัญญะที่รู้รอบแต่ไม่ฟุ้งซ่านนี่เอง ที่แหล่งข้อมูลระบุว่า นำไปสู่ความสงบหรือ calmness ในการปฏิบัติ เพราะเมื่อสติปักหลักมั่นคงที่ลมหายใจณจุดเริ่มและจุดเปลี่ยน แล้วสัมปชัญญะก็ค่อยประคองความรู้ตัวในภาพรวมไว้ จิตก็จะค่อยๆ ลดการปรุงแต่งลดความฟุ้งซ่านลง เกิดเป็นความสงบตั้งมั่นขึ้นมา ซึ่งเป็นสภาวะที่เหมาะมากๆค่ะสำหรับการเจริญปัญญาต่อไป
ฟังดูแล้วการทำงานร่วมกันที่เอ่อละเอียดอ่อน แต่ก็ทรงพลังอย่างไม่น่าเชื่อเลยนะครับ เหมือนขับรถที่ต้องมีทั้งเครื่องยนต์ที่ดี สติ และระบบควบคุมทิศทางที่ดี สัมปชัญญะทำงานไว้ด้วยกัน แล้วทั้งหมดนี้หมายความว่ายังไง เพื่อให้เข้าใจภาพรวมชัดขึ้น เราลองมาสรุปประเด็นสำคัญจากแหล่งข้อมูลที่เราคุยกันมาทั้งหมดอีกทีนะครับ
ดีเลยค่ะ
หนึ่ง. ลมหายใจในการปฏิบัตินี้ก็เปรียบเหมือนเส้นทางที่เราใช้เดินทาง เป็นฐาน เป็นเครื่องมือหลัก ส่วนล้อแห่งสติปัฏฐานก็คือตัวการปฏิบัติ หรือกลไกที่เราใช้เดินทางบนเส้นทางนั้น
ค่ะ ชัดเจนค่ะ
สอง. ปอดถูกระบุว่าเป็นแกนกลางของกาย เหมือนศูนย์บัญชาการทางกายภาพสำหรับการรู้ลมหายใจนี้
อืม ครับ
สาม. สติคือหัวใจสำคัญ เหมือนดุมล้อที่ต้องมั่นคง ทำหน้าที่จดจ่อ ประคองการรู้ลมหายใจอย่างแม่นยำ โดยเฉพาะที่จุดก่อนลมจะเข้า และก่อนลมจะออก
ค่ะ จับที่ต้นทางและจุดเปลี่ยน
สี่. สัมปชัญญะ คือส่วนเติมเต็ม เหมือนกงล้อและซี่ล้อทำให้ความรู้ตัวนั้นสมบูรณ์รอบด้าน เชื่อมโยงการรู้เฉพาะจุด ลมหายใจ เข้ากับภาพรวมของกายและใจในปัจจุบัน
ทำให้ครบวงจรนะคะ
ใช่ครับ และ ห้า ซึ่งเป็นผลลัพธ์สำคัญ เมื่อดุมล้อคือสติ และกงล้อคือสัมปชัญญะ หมุนประสานกันอย่างสมบูรณ์ สมดุลแล้วเนี่ย ลมหายใจทุกจังหวะ เข้าหรือออก ก็จะไม่ใช่แค่ลมหายใจธรรมดาอีกต่อไป แต่จะกลายเป็นการเดินทางแห่งการฝึกฝนจิตใจ เป็นการภาวนาที่แท้จริง และท้ายที่สุด กายกับใจของผู้ปฏิบัตินี้เอง ก็จะเปลี่ยนสภาพเป็นยานแห่งสติ หรือ vehicle of mindfulness ตามที่แหล่งข้อมูลบอกไว้เลยครับ
หอยานแห่งสติ
ครับ ยานนี้จะมั่นคง ไม่โคลงเคลงนำพาผู้ปฏิบัติมุ่งหน้าไปสู่ความสงบ ความเข้าใจในธรรม และการเจริญปัญญาได้ในที่สุด
เป็นบทสรุปที่ร้อยเรียงภาพอุปมาเข้ากับการปฏิบัติได้ชัดเจน ครบถ้วนดีมากเลยค่ะ และจากเนื้อหาทั้งหมดที่เราได้เจาะลึกกันมานะคะ โดยเฉพาะอุปมาเรื่องล้อที่มีสติเป็นดุม สัมปชัญญะเป็นกงล้อ ซึ่งในแหล่งข้อมูลนี้จะเน้นไปที่การใช้กับการฝึกสมาธิด้วยลมหายใจเป็นหลัก สิ่งนี้มันก็ทำให้เกิดเอ่อคำถามสำคัญขึ้นมานะคะว่า
ครับ
แม้แหล่งข้อมูลจะไม่ได้พูดถึงโดยตรง แต่ก็น่าชวนให้เราขบคิดต่อยอดดูนะคะว่า หลักการพื้นฐานของล้อแห่งการตื่นรู้นี้ จริง ๆ แล้วอาจจะไม่ได้จำกัดอยู่แค่บนเบาะสมาธิ หรือตอนรู้ลมหายใจเท่านั้น แต่เราจะสามารถนำหลักการของการมีดุมที่มั่นคง คือมีสติจดจ่ออยู่กับสิ่งที่ทำในปัจจุบัน กับการมีกงล้อที่ครอบคลุม คือมีความรู้ตัวทั่วพร้อมในบริบท สภาพแวดล้อมความรู้สึกนึกคิดของตัวเองตอนนั้น เอามาปรับใช้เพื่อนำทางการเดินทางในชีวิตประจำวันของเราได้อย่างไงบ้าง
โอ้ เป็นคำถามที่น่าสนใจมากครับ
ลองนึกภาพดูสิคะว่า ในขณะที่เราทำงาน พูดคุยหรือทำกิจกรรมต่างๆ ถ้าเราสามารถรักษาดุมคือสติ ให้มั่นคงอยู่กับสิ่งนั้นๆ และขณะเดียวกันก็รักษากงล้อ คือสัมปชัญญะ ให้รู้เท่าทันอารมณ์ ความคิด หรือปฏิกิริยาของตัวเองและคนอื่นไปด้วย การเดินทางในแต่ละวันของเรา มันจะราบรื่นขึ้น มั่นคงขึ้น แล้วก็มีความหมายมากขึ้นไหม
อืม น่าคิดตามเลยครับ
นี่อาจจะเป็นคำถามปลายเปิดที่น่าสนใจนะคะ ที่เราแต่ละคนอาจจะนำกลับไปไข้ครวญลองดู ทดลองดู แล้วก็ค้นหาคำตอบจากการปฏิบัติจริงในชีวิตประจำวัน ซึ่งก็เป็นการต่อยอดจากแก่นความรู้ที่เราได้สำรวจกันในวันนี้ค่ะ